เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำนะครับ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ทุกคนนี่ บรรยากาศตอนเช้าเวลาประมาณ ตี 5:30นะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาดักปลา ปลาใหญ่อาจจะเข้าแต่เช้านะครับผมเลยลองมาดักดู ผมมีเบ็ดอยู่คันเดียวทุกคนนะผมลงไปละ ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วผมรีบมาแต่เช้าเผื่อได้ปลาใหญ่เข้านะครับ ทุกคนนะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องteeeasytv ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสายๆก็น่าจะมีพี่ๆนาๆเข้ามาดูนะครับ เข้ามาตกปลานะทุกคนนะ ตรงนี้ปลาใหญ่เคยเข้าอยู่ตรงกลางนู่นอ่ะเขาก็ดักอวนกัน เห็นไหมทุกคน กระดิ่งวันก่อนกระดิ่งหายทุกคน ผมตีไปแล้วกระดิ่งหายลืมเอากระดิ่งออกโอ้โหซื้อมา2 อัน เอาละครับทุกคน มารอลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันไหมนะครับผม ไปรอลุ้นกันทุกคนผมจะให้ทำให้ทุกคนดูนะถ้าได้ตัว โอเค เช้าๆทุกคน เนสกาแฟสักป๋อง จะได้กระปี้กระเป๋า มีแรงเยอะปลานะทุกคนนะ ฟ้าครึ้มฝนจะตกเลยทุกคนดู ฝนจะตกจริงๆนะเนี่ย ครึ้ม ทุกคนครับ ตัวแรกของเรามาแล้ว <laughs> นี่ทุกคน นี่คือปลาตัวแรกของเรานะครับนี่ไซส์ก็น่ารักทุกคนหมานตัวแรกของเราวันนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณ 7:30นะครับ ได้แล้วตัวแรกของเราหมานทุกคน อ่ะขอใหญ่กว่านี้นะ ขอใหญ่กว่านี้หน่อยนะโอเคครับทุกคนเอาละทุกคน ตัวที่2ของเราทุกคนมาหมานขอให้กินเรื่อยๆนะ ไซส์กำลังน่ารักเลยทุกคนดู หมานทุกคนหมานเอาละทุกคนตัวที่2ของเราวันนี้นะครับผม ขอให้ เอาได้สัก 10-20 ตัวก็โอเคนะตัวขนาดนี้นะทุกคนนะโอเคไปทุกคนลุยกันต่อหมาน ทุกคนครับ ตัวที่3ครับทุกคน ตัวที่3ของวันนี้นะครับทุกคนนี่เฮ้ยเราได้แต่ว่าขาววันนี้ นี่ทุกคนตัวที่3อ่ะมันหมานขอสัก10ตัวนะไซส์เนี่ยทุกคนไซส์กำลังน่ารักนะ3ตัวแล้วทุกคน <laughs> มันหมานครับมันหมาน ว่าปลาใหญ่ยังไม่เข้านะครับ ปลาใหญ่ยังไม่เข้าทุกคน มันหมานทุกคนมันหมาน มีแต่ปลาเล็กนะครับทุกคนปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลย ตอนนี้ปลาเล็กกินดีจัง ปลาใหญ่ไม่เข้าทุกคน รอปลาใหญ่เข้า นี่ก็ 10 โมงจะครึ่งแล้วนะครับทุกคนนะ 10 โมงจะครึ่งแล้วปลาใหญ่มิดได้ปลาขาว ได้ปลาขาวไซส์ใกล้เคียงกันนะทุกคน คือได้ปลาขาวไซส์แบบ ไล่ เลี่ยกันเลย ถ้าได้สัก10ตัวก็โอเคนะ ปลาขาวอะ รอปลาใหญ่สักตัว ว่าปลาใหญ่น่าจะเข้าอยู่นะตอนนี้ก็10 โมงประมาณ10 โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดู เป็นกำลังใจด้วยทุกคนไปต่อ เอาละทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับเราเปลี่ยนหมายละ เปลี่ยนหมายมาตกตรงไอ้ สะพานข้ามบ้านเสาเรานะครับทุกคนอยู่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเลยทุกคนเนี่ย น้ำมันจะแดงๆน้ำไม่ไหลนะที่จริงผมจะได้ปลากดมากเลยแต่น้ำไม่ไหล มารอดูกันครับ เอาละครับผมก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับทุกคน ปลาที่ได้เนี่ย ได้3ตัวนะก็เป็นปลาขาวนะทุกคนนะ ปลาขาวมั้ง คนได้แค่นี้แหละ แล้วที่บ้านก็ยังมีอยู่นะยังแช่ไว้อยู่ ไปเดี๋ยวเราไปรวมกัน ก็น้ำมันนิ่งนะครับทุกคน เนี่ยได้ 2-3 ตัวตรงบ่อปลาก็ไม่ค่อยกินแปลกมากเลย เพราะว่าน้ำมันนิ่งน้ำไม่ไหลนะครับ ถ้าน้ำไหลอ่ะปลากดน่าจะเยอะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวสัก 2-3 วันเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับ โอเคทุกคนวันนี้เราก็โอ้โหใช้เวลาหมดไปหลายชั่วโมงนะทุกคนนะ เอาไว้คลิปหน้าทุกคน เจอกันใหม่